สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับ มาพ้อกันคือเก่าครับ หลังจากเสร็จธุระเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แนวทางหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ได้ยินบ่ครับพี่น้องเสียงกบอีกแล้ว เพิ่นฮ้องนำอีกแล้วครับว่าแต่ได้ยินเสียงคนครับ อ่ะ สำหรับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ ฟังครับ เสียงกบครับพี่น้อง <laughs> อ่า วันที่ ยี่สิบห้า เดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด้อครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก่อนที่สิว่างวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เซียนขอนแก่นกับสิขอสรุปแนวทางวันที่ ยี่สิบ อ่า อ่าเซียนขอนแก่นสรุปวันที่ ยี่สิบห้า ก่อนนะครับพี่น้องเนาะก่อนที่สิว่างแนวทางวันที่ ยี่สิบหก นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นก็ ลืมครับพี่น้องจำวันผิดอ่า สรุปวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นก็สิมาสรุปผลแนวทางลาวสตาร์นะครับพี่น้องเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อครับพี่น้องเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเนาะสำหรับพ่อพ่อแม่แม่นะครับที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อบ่ว่าสิมาตำแหน่งใดได้เฮแน่นอนสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นครับวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดเด้อครับพี่น้องเด้อ เด่นวิ่งรูดหกกับห้านะครับหกกับห้า อ่าสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูดหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่มักวิ่งรูดหกกลับไปวิ่งรูดห้าได้คือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับวันที่ ยี่สิบห้า นะครับอ่ะ จับคู่นะครับพี่น้องจับคู่ชุดเด่นหกห้าหนึ่งชุด เบิ้ลหกหกและก็ห้าห้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ฟังให้ชัดๆด้วยครับพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นเน้นตรงไหนนะครับพี่น้อง จับคู่หกห้าหนึ่งชุดนะครับเบิ้ลก็คือหกหกห้าห้านะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งรูดหก เซียนขอนแก่นจับคู่ให้ไปที่ หก แปด อ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นติดขึ้นหน้าจอยเบิ่งนะครับพี่น้องหก แปด หก เก้า หก หนึ่งและก็หก สองครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูดห้าจับคู่ เจาะเน้นๆไปที่ห้า แปด ห้า เก้า ห้า หนึ่งและก็ห้า สองครับพี่น้องครับส่วนหกศูนย์ ห้าศูนย์กันทุนไว้ด้วยครับพี่น้องเด้อกันทุนไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาทุนคืนนะครับพี่น้องเด้อห้าศูนย์ หกศูนย์อ่ะสำหรับเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง เลขกำลังวัน หนึ่ง สอง สี่ เจ็ดนะครับพี่น้องหนึ่ง สอง สี่ เจ็ดสามารถนำมาวิ่งกันได้นะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ สอง เจ็ดและก็ สี่ เจ็ดครับพี่น้องอ่ะสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่หก หนึ่ง หก สอง หก สี่ หก เจ็ดนะครับตัวกันก็คือหก สี่ หก เจ็ดนะครับพี่น้องเด้อส่วน หก หนึ่ง หก สองเซียนขอนแก่นจับคู่ให้อยู่ในกรอบเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับอ่ะสำหรับวิ่งรูดห้าจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่หกอ่าที่ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ดตัวกันก็คือห้า สี่กับห้า เจ็ดส่วนห้า หนึ่ง ห้า สองเซียนขอนแก่นจับคู่ให้อยู่ในกรอบเรียบร้อยแล้วพี่น้องอ่ะมาเบิ่งสรุปผลกันครับ สรุปผลลาวสตาร์เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีอ่ะเซียนขอนแก่นสิขึ้นหน้าจอให้เด้อพี่น้องเด้อสรุปผลนะครับไปพร้อมๆกัน สำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมของเซียนขอนแก่นครับพี่น้อง อ่ะ เบิ่งครับพี่น้องครับสำหรับ ลาวสตาร์เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับบน สอง หก ห้า ล่าง เจ็ด ห้า ลาวสตาร์ด้วยครับพี่น้องสอง หก ห้าล่าง เจ็ด ห้านะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่งหกบนวิ่งหก บนวิ่งหกล่าง วิ่งหกบนวิ่งห้าบนนะครับพี่น้อง กอดคอกันมาหก ห้า หนึ่งชุดนะครับบนสอง หก ห้าตรงๆนะครับพี่น้องเด้อส่วนล่าง นะครับพี่น้องไผ่นำไปเหรียญสิบเก้าประตูก็คือ เจ็ด ห้ามาเลยครับพี่น้องเด้อห้า เจ็ด เจ็ด ห้าครับพี่น้องสำหรับเลขกำลังวัน จับคู่กับเลขเหรียญวิ่งรูดนะครับห้า เจ็ด เจ็ด ห้านะครับพี่น้องกะ สองเด้งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับลาวสตาร์นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นเข้าวิ่งหกบนวิ่ง ห้าบนแล้วก็วิ่งห้าล่างนะครับพี่น้องเด้อ กะดีใจนำ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะครับพี่น้องเนาะดีใจนำ เอฟ ซี ทั้งช่องครับเด้งบนล่างนะครับพี่น้องเด้อเข้าทั้งบนทั้งล่างสำหรับลาวสตาร์วันที่ยี่สิบห้าครับพี่น้อง อ่ะ มาตามกันต่อเฉพาะกิจนะครับพี่น้องครับเฉพาะกิจบนสี่ หก แปดล่างเก้ ศูนย์ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเด้อเข้าไปที่วิ่งหกบนนะครับพี่น้องเข้าไปที่วิ่งหกบน จับคู่เจาะเน้นๆไปที่หกแปดนะครับพี่น้องมาหกแปดตรงๆครับพี่น้องเฉพาะกิจครับพี่น้องดีใจนะ เอฟ ซี ทั้งช่องไผ่ตามเซียนขอนแก่นได้เฮคือเก่าครับพี่น้องสำหรับเฉพาะกิจอ่ะ มาตามกันต่อครับนอยรอบพิเศษนะครับนอยรอบพิเศษบน สามศูนย์หนึ่งล่างสามสี่ วันนี้นอยรอบพิเศษแนวทางของเซียนขอนแก่นหลุดครับพี่น้องหลุดครับพี่น้องครับหลุดไปนะครับพี่น้องเนาะต้องขอตัวดีที่ทางช่องแล้วครับพี่น้องอ่า มาตามกันต่อได้ครับพี่น้องเด้อมาเบิ่งกันต่อมาตามกันต่อครับสำหรับนอยรอบปกติบนนะครับพี่น้องบนสองแปดหกล่างสามหกนะครับพี่น้องแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่งหกบนนะครับพี่น้องวิ่งหกบนนะครับ เจาะเน้นๆไปที่หกแปดมาแปดหกครับพี่น้องก็ถือว่าเข่าคือเก่าครับพี่น้องนอยรอบปกตินะครับพี่น้องส่วนล่าง นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นเข้าไปที่วิ่งหกล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นำไปเล่นสิบเก้าประตูก็มาที่สามหกนะครับพี่น้องมาที่สามหกหกสามนะครับสิบเก้าประตูก็ถือว่า เจาะเน้นๆไปที่แปดหกมาหกแปดนะครับพี่น้อง <coughs> เจาะเน้นๆไปที่หกแปดมาแปดหกกับเขาคือเก้าพี่น้องครับไผ่นำไปเล่นสิบเก้าประตูได้ทั้งบนได้ทั้งล่างนะครับพี่น้องเด้อสำหรับนอยรอบปกตินะครับดีใจในเป็นซีทั้งช่องคือเก่าครับพี่น้องครับ อ่ะ มาตามกันต่อ วี ไอ พี นะครับพี่น้องเด้อ นอยรอบ วี ไอ พี บน เก้าสี่หนึ่ง ล่างหกแปดนะครับพี่น้องแนวทางของเซียนขอนแก่นครับบน เข้าไปที่เลขกำลังวันจับคู่วินกันหนึ่งสี่นะครับพี่น้องไปทำตามเซียนขอนแก่น ได้เฮครับพี่น้องหนึ่งสี่สี่หนึ่งครับพี่น้องครับ แล้วก็ล่างเข้าไปที่วิ่งหกอีกครับพี่น้องครับเข้าไปที่วิ่งหกล่างนะครับจับคู่จอเน้นๆหกแปดมาหกแปดตรงๆครับ อ่าสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น วี ไอ พี นะครับ ได้สองเด้งนะพี่น้องเด้อไปทำตามเซียนขอนแก่นบอกได้สองเด้งนะครับสำหรับ วี ไอ พี นะครับพี่น้องอ่ะ มาตามกันต่อมาเบิ่งกันต่อครับปิดท้ายรายการด้วย ลาวพัฒนานะครับพี่น้องเด้อเรามีนัดพบกันกับลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์นะครับพี่น้องจันทร์พุธศุกร์นะครับลาวพัฒนา บนนะครับพี่น้องห้าเก้าหกนะครับพี่น้อง เข้าวิ่งหกบนวิ่งห้าบนนะครับพี่น้อง จับคู่จอดเน้นๆไปที่หกเก้านะครับพี่น้องมาเก้าหกเข่าทั้งสามตัวนะครับพี่น้องห้าเก้าหกนะครับพี่น้องเข่าทั้งสามตัวนะครับพี่น้องเด้อเจาะเน้นๆไปที่หกเก้ามาเก้าหก สามตัวก็คือห้าเก้าหกนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่งหกบนวิ่งหก วิ่งหกบนวิ่งห้าบนจับคู่เจาะเน้นๆไปที่หกเก้ามาคือเก้าครับพี่น้องส่วนล่างนะครับพี่น้องก็เข้าไปที่วิ่งห้าล่างนะครับพี่น้องเข้าไปที่วิ่งห้าล่างจับคู่ เลขกำลังวันกับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับห้าสี่สี่ห้าได้ครับพี่น้องเด้อสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องไผ่ทำตามเซียนขอนแก่นได้สองเด้งคือเก่าครับพี่น้องลาวพัฒนาไผ่ทำอ่าไผ่บ่ได้ทำตามเซียนขอนแก่นถ้าจับคู่อ่าถ้าเล่นตรงๆก็คือได้เก้าหกหกเก้าด้วยครับพี่น้องลาวพัฒนาอ่าดีใจนำ เอฟ ซี ทางช่องคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ยี่สิบห้าเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องอ่ะสรุปแล้วก็เฮงๆปังๆเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่ยี่สิบห้าเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง เอามาตามกันต่อดึกแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะดึกแล้ว เอามาตามกันต่อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ แนวทางกับมีเข่ามีหลุดเด้อครับพี่น้องครับแนวทางกับมีเข่ามีหลุดบ่แม่นว่าสิเข้าประจำบ่แม่นสิว่าสิเข้าตลอดนะครับ เอฟ ซี ทางช่องก็ต้องพิจารณาไปพร้อมๆกันครับพี่น้องถ้า แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเด้อมีเข่ามีหลุดคือกันครับพี่น้องครับ มือเข่ากับเข่าอีหลีครับพี่น้อง มือหลุดกับหลุดคือกันครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเฮามาตามกันต่อครับวันที่ยี่สิบหก เดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่าสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเดี๋ยวเซียนขอนแก่นจับคู่จอเน้นๆให้แล้วก็สิขึ้นหน้าจอให้คือเก่าครับ เอฟ ซี ทางช่องเตรียมแคปหน้าจอนะครับพี่น้องครับ วันนี้วันที่ยี่สิบหกเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วิ่งรูดห้าได้ครับพี่น้องเด้อสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องบ่ชอบวิ่งรูดห้ากลับไปวิ่งรูดสี่ได้เหมือนเดิมนะครับพี่น้อง สำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก่าครับ อ่าไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งไหนนะครับพี่น้อง ถ้ามีหากับสี่ได้เฮแน่นอนครับพี่น้องสิบเก้าประตูนะครับ จับคู่ เจาะเน้นๆไปที่ห้าสี่หนึ่งชุด เบิ้ลก็คือห้าห้าสี่สี่นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดก็คือวิ่งรูดห้าเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งครับพี่น้องจับคู่วิ่งรูดห้าจับคู่เจาะเน้นๆไปที่ห้าสี่ ห้าห้า สี่สี่นะครับพี่น้อง อ่ะ วิ่งรูดห้าเจาะเน้นๆไปที่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าศูนย์ แล้วก็ตามมาด้วยห้าหนึ่งนะครับพี่น้องครับสำหรับวิ่งรูดสี่จับคู่เจาะเน้นๆไปที่สี่เจ็ด สี่แปด สี่ศูนย์แล้วก็ตามมาด้วยสี่หนึ่งนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นเน้นให้ที่สี่คู่หน้าเน้นๆนะครับพี่น้องแล้วก็สี่คู่ท้ายเน้นๆนะครับพี่น้องเด้อสำหรับตรงกลางห้าเก้าสี่เก้ากันทุนไว้คือเก่าครับพี่น้องอ่ะ สำหรับเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องหนึ่ง เจ็ดแปดเก้านะครับพี่น้องหนึ่งเจ็ดแปดเก้านะครับสามารถนำมาวิ่งกันได้ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า เจ็ดแปดเจ็ดเก้าและก็ตามมาด้วยแปดเก้านะครับพี่น้องครับ ส่วนวิ่งรูดห้ากับสี่นะครับพี่น้องวิ่งรูดห้ากับสี่ได้พี่น้องเด้อ อ่าวิ่งรูดห้าจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ ห้าเจ็ด อ่ะห้าหนึ่งห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้านะครับตัวกันก็คือ อ่ะตัวกันบ่มีนะครับพี่น้องมีห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะครับจับคู่ให้เรียบร้อยเบิดแล้วครับพี่น้องส่วนวิ่งรูดสี่ก็จับคู่ไปที่สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปดแล้วก็สี่เก้านะครับพี่น้อง จับคู่ให้หมดแล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องบ่มีตัวกันนะครับสำหรับเลขกำลังวันวิ่งกันนะครับพี่น้องเนาะ เข้าไปที่อ่า จับคู่ให้หมดเรียบร้อยนะครับอยู่ในกรอบเรียบร้อยทั้งเลขกำลังวันจับคู่ให้เรียบร้อยอ่ะ เอฟ ซี ทางช่องนะครับเตรียมแคปหน้าจอกันครับพี่น้องเดี๋ยวเซียนขอนแก่นขึ้นหน้าจอให้นะครับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเด้อครับสำหรับแนวทางนะครับ เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ทางช่องกะพิจารณานะครับพี่น้องเนาะ อ่า ไผยังบ่ทันได้เชื่อมันนะครับก็ เบิ่งไปก่อนก็ได้ครับแต่ว่า ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูด ห้ากับสี่สำหรับสายวิ่งสายรูดเน้นไปที่วิ่งรูดห้านะครับพี่น้องเด้อ ไผบ่ชอบวิ่งรูดห้าครับไปวิ่งรูดสี่นะครับจับคู่จอดเน้นไปที่ห้าสี่ สี่อ่าห้าสี่เบิ้ลก็คือห้าห้าสี่สี่นะครับพี่น้องเด้อกันเบิ้ลไว้นะครับพี่น้องเบิ้ลนี่ก็ อาจสิมาก็ได้ครับพี่น้องอ่ะ นะครับอ่ะเด่นวิ่งรูดห้าจับคู่จอดเน้นๆไปที่ห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าศูนย์ และห้าหนึ่งนะครับพี่น้องส่วนวิ่งรูดสี่จับคู่จอดเน้นๆไปที่สี่เจ็ด สี่เก้า สี่เออสี่เจ็ด สี่แปด สี่ศูนย์และก็สี่หนึ่งนะครับพี่น้องแนวทางของเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่สี่คู่หน้าและก็สี่คู่ท้ายนะครับส่วนตรงกลางเลยพี่น้องเด้อตรงกลางห้าเก้า สี่เก้ากันทุนไว้ครับพี่น้องอ่ะเลขเด่นวิ่งเลขเด่นกำลังวันก็คือหนึ่ง เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้าจับคู่ วินกันได้ที่หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้าแล้วก็แปด เก้าครับพี่น้อง ส่วนเลขเด่นวิ่งรูดห้ากับสี่สามารถนำมาวิ่งกันกับเลขกำลังวันได้คือเก่าครับพี่น้องวิ่งรูดห้าจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้าเซียนขอนแก่นจับคู่ให้อยู่ในกรอบเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับแคปหน้าจอเอาเลยครับพี่น้องครับมื้อนี้ บ่มี อ่าตัวกันนะครับพี่น้องเนาะสำหรับเลขกำลังวันกับ เลขเด่นวิ่งรูดจับกันนะครับพี่น้องบ่มีตัว มีแต่ห้าเก้ากับสี่เก้าเท่านั้นครับพี่น้องที่กันทุนนะครับพี่น้องเด้อ ส่วน สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าจับคู่ให้เรียบร้อยครับพี่น้องสำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเด้ออย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเซียนขอนแก่นนะครับกดติดตามเอาไว้นะครับพี่น้อง อ่าแจ้ง ชี้แจงนิดนึงนะครับพี่น้องเด้อแจ้ง เอฟ ซี ทางช่องนิดนึงครับ คนหนึ่งอ่า เอฟ ซี นะครับกดติดตามได้ครั้งเดียวนะครับหนึ่งคนกดติดตามได้หนึ่งครั้งนะครับพี่น้องแต่กดไลค์กดแชร์กดได้เบิดมือครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดได้ทั้งวันนะครับพี่น้องเด้อส่วนกดติดตามหนึ่งคนกดติดตามได้หนึ่งครั้งนะครับพี่น้อง คนเดียวกดติดตามได้หนึ่งครั้งนะครับพี่น้องเด้อส่วนกดไลค์กดแชร์กดได้ทั้งวันครับพี่น้องครับอ่าสำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับ ที่เขามาเบิ่งแนวทางมารับแนวทางเซียนขอนแก่นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับพี่น้องเด้อก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะครับพี่น้องสำหรับหุ้นน้อยรวมงวดประจำวันที่ยี่สิบหกเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ กะ เอฟ ซี ที่เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับไปหอดจอดถึงเด้อพี่น้องเด้อไปหอดจอดถึงปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นลาพี่ลาน้องไปก่อนพอกันไหมนะครับพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเนาะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ